ชวนเที่ยวถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นความอัศจรรย์ใจที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงู นายชาคริต ตันพิรุฬห์ นายอำเภอทองผาภูมิพร้อมทีมงานท่องเที่ยวเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ถ้ำเสาหินและถ้ำนกนางแอ่นอุทยานแห่งชาติลำคลองงูอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเป็นสถานที่เลื่องลือถ้ำเสาหินเป็นเสาหินปูนที่สูงที่สุดในประเทศไทยและสูงที่สุดในโลกอีกด้วยโดยมีความสูงประมาณ หกสิบสองจุดห้า เมตรการก่อเกิดของโพรงถ้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความน่าอัศจรรย์ใจของถ้ำหลายแห่งภายในอุทยานและถ้ำนกนางแอ่นที่มีจุดเด่นทางธรรมชาติที่สวยงามแปลกตาสันนิษฐานว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นต้นน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์ที่มีลำห้วยไหลวกวนมากมายกลางผืนป่าและกัดเซาะเพิงผาเทือกเขาหินปูนจนเกิดโพรงถ้ำมากมายประกอบกับการสะสมของตะกอนหินปูนที่ใช้เวลานานจึงทำให้เกิดหินงอกหินย้อยที่เป็นประติมากรรมธรรมชาติงดงามไม่เหมือนใคร นอกจากประสบการณ์ของการชมถ้ำเสาหินที่น่าตื่นตาตื่นใจด้วยเสาหินปูนขนาดใหญ่และภายในถ้ำเองก็มีลำห้วยลำคลองงูไหลผ่านทะลุกลางถ้ำยังมีถ้ำที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเช่น ถ้ำนกนางแอ่นถ้ำน้ำตกถ้ำใหญ่เป็นต้นรู้ก่อนเที่ยวการชมถ้ำลำคลองงูจะต้องฟิตร่างกายให้แข็งแรงและต้องเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเดินป่าและลุยน้ำให้พร้อมด้วยช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการชมถ้ำเสาหินคือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติลำคลองงูเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามข้อมูลท่องเที่ยวได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก อุทยานแห่งชาติลำคลองงูหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม แปด หนึ่ง